จะบอกว่าฉันจะออกก่อน
อะไรกลัวแล้วเป็นไงอ่ะ
อือฮึ
กลัวเข้าแล้ว
น้อยแล้วน่าจะนั่งไปลงที่สยาม
มีสายนั่น
อยากถามความรู้สึกว่านั่งรถไฟฟ้าครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย
ก็คือแบบ
ยังไงอันนี้เราออกมา
เคย นั่งครั้งแรกไหมหรือว่าเคยนั่งไหมหรือว่าเพิ่งมาเคยมานั่ง
เพิ่งเคยมานั่งเลยไม่เคยนั่งตั้งแต่มาอยู่ประมาณ2 ปีก็คือไม่เคยนั่งเลยเพิ่งนั่งครั้งแรกก็วันนี้
สบายดีพี่ๆทุกคนสบายดีเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนุ่นสาวลาวอีกแล้วเนาะมื้อนี้น้องนุ่นกะสิพาหมู่ผู้หนึ่งเนาะไปนั่ง MRT เพราะว่าอยากสอนเพิ่นนั่ง MRT ครั้งแรกหั้นน่ะ แล้วก็วันนี้ก็อยู่ที่มิตรทาวน์นั่นเอง ไปเรามาเดินทางกันเลย เทนเทนเทนไม่เข้ากล้องเหรออ้าว เพื่อนเขาไม่เข้ากล้องอ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรพี่ทุกคนคือเขาเป็นคนขี้อายแต่ว่าหนูอยากจะมาถ่ายว่าหนูมาที่สามย่านวันนี้แล้วก็ได้ลอดอุโมงค์ไปด้วย ว้าว นี่คือ อุโมงค์อยู่ที่สามย่านนะคะพี่วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวสามย่านมาหาเพื่อนด้วย ก็ประมาณนี้ เห็นก็ใส่ชุดนักเรียนสวยเนาะ
นั่งไป
ฮะ อะไรนะ
จะนั่งไปสยามใช่ไหม
อะไรนะ
เราจะนั่งไปสยามใช่ไหม
ไม่เราจะนั่งแค่สถานีเดียวอะ
ไปไหน
จะไม่ต้องเปลืองตังค์นั่ง
ไปไหน
ใช่เพราะว่า เราอาจจะแบบว่า ไอ้นั่น
วันนี้ไง
นั่ง ให้น้อยอะเรียนรู้ ว่าเอ้ยเราต้องนั่งแบบไหนนั่งยังไงก่อน แล้วจะได้เป็นเองแล้วก็ต้องดูยังไงอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นแหละ
ไหน
จะได้ไปไหนสะดวก พี่ๆทุกคนคือมีกล้องวงจรด้วยนะคะ อุโมงค์มีกล้องวงจรด้วย วันนี้รู้สึกว่าตัวเองสวยเป็นพิเศษแต่ว่าหนูไม่ได้ปัดขนตา <laughs> หนูไม่ได้ปัดขนตาจ้ะพี่ๆวันนี้ นานกี่เดือนแล้วนะเดือนหนึ่งแล้วนะเราไม่ได้มาที่สามย่าน เดือนหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวก็จะไอ้นั่น
เดี๋ยวเอากุญแจให้พี่สาวที่สยามเลย
เหรอ กุญแจเหรอ
อืม
ที่สยามปะ
ใช่เขาพักแบบทุ่มหนึ่งไง
อ๋ออยู่นั่นเหรอ
สยามสแควร์
อุ๊ยดีเลยดิ เดี๋ยวไปเจอพี่มดพี่มดนะยอมเข้ากล้องกับฉันมีแต่เธอนี่แหละไม่อยากเข้ากล้องกับฉัน พี่มดอ่ะบอกเลยถ่ายได้ไม่เป็นไร
เธอก็ไปถ่ายที่
มีแต่เธอนั่นแหละอายกล้อง ฉันบอกเลย <laughs> ตื่นเต้นแล้วกลัว เห็นกล้องแล้วกลัว มันกล้องมันไม่แตกหรอกน้อย
เข้าไปแล้วเผื่อมันพัง
เข้าไปแล้วมันพัง มาสร้างว่าแท้เนาะ เข้าไปแล้วมันพังทำไงวะซั่น แต่ขอได้ไหม ขอคุย ขอแบบเสียงก็ได้ ไม่เห็นหน้าก็ได้ แบบว่านั่ง MRT ครั้งแรกมันเป็นยังไง
โอเค
โอเคนะ
โอเค
<laughs> ไม่เอาเสียง ไม่เอาหน้า เอาเสียงก็ได้ <laughs> อยากรู้ อยากถามความรู้สึกอะ
เป็นคนลึกลับใช่ไหม
ใช่ เธอเป็นคนลึกลับ โลกส่วนตัวสูงมาก จริงไหม
จริง
<laughs> โลกส่วนตัวสูง ใช่ ใช่ ขึ้นตรงนี้แหละ ไปก่อน ไปก่อน ลงสีลม พาไปลง ไปนั่งสีลม ไปลงที่สีลม ใช่ ไปเลย เดี๋ยวจะบอกวิธีซื้อปี้ ซื้อตั๋ว ไม่ใช่ปี้ ตั๋ว แทนแทนแทน หันมาฝั่งนี้ มา เดี๋ยวฉันถือน้อย ฉันสงสารเธอ เพราะว่ามันเป็นของฉัน <laughs> ฝั่งนี้ เข้าไปนี้เลย ใช่ เข้าไปต่อคิว
กรุณาเปิดสัมภาระให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ขอบคุณค่ะ
น้อย เข้าทางนี้ เข้าทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ ใช่ เราเข้าไปต่อคิว บอกเขาว่า น้อย บอกเขาว่าซื้อตั๋ว บอกเขาว่าลงที่สีลม แป๊บนึง อย่าเพิ่งไป อ๋อ นั่น มี ลงที่สีลม น้อยไปแล้ว
สีลม กี่คน สองคนไหม
เอา จ่ายคนละอัน
จ่ายคนละรอบ
ใช่
ได้ คนละ 17 บาท
ไป ได้แล้ว ได้เหรียญมาแล้ว เธอต้องติ๊กแปะใส่ตรงนู้น แปะใส่ ให้ฉันออกไปก่อนได้ไหม ฉันบอกวิธีนะ ตรงนี้ แปะ ปึ๊บ ก็จะออกอัตโนมัติ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง แทน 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 มาเลย ว้าว เก่งเก่งมาก ได้แล้ว ประมาณนั้นแหละ ถ้าเธอจะไปสุขุมวิทเห็นป้ายบอกไหม เดี๋ยวหยุดก่อน
นี่คือ
อันนี้คือป้ายบอกว่า เราจะไปพระราม 9แล้วก็นี่เห็นลูกศรไหม ลูกศรชี้ลงตรงนี้แล้วก็ลงตรงนี้ อันนู้นคือวัดมังกรสนามไช สนามไชก็คือจะเป็นตรงวัดพระแก้วแถวนั้นแหละ ต้องลงฝั่งนู้น ลูกศรมันชี้ขึ้นไป
ตรงไปใช่ไหม
ใช่
แต่เราจะไปตรงนี้ใช่ไหม
แต่เราจะไปตรงที่ ลงที่ไปสีลม โอเคปะเดินทาง ใช่ ลองดูลูกศร ใช่ ลงมาอย่างนี้เลย ขึ้นบันไดเลื่อนเป็นไหม กลัวไหมกลัวไหม
ตื่นเต้นดี
ตื่นเต้น ไปเราต้องมายืนฝั่งนี้ ยืนฝั่งนี้ เห็นลูกศรสีเหลืองไหม ลูกศรสีเหลืองอ่ะ เขาจะบอกว่าให้ยืนตรงนั้น ถ้าลูกศรสีเขียวอะเวลาเขาเปิดประตูแล้วคนข้างในรถอะจะออกมา ใช่ ก็ประมาณนี้แหละ พี่ๆ ตรงนี้เราก็รอรถอยู่ประมาณ 2 นาที ถ้าน้อยอยากรู้ว่ารถเมล์รถไฟฟ้าจะมากี่นาที หันตึ๊ก ดูตรงนู้น 2 นาที จะเห็น 2 นาที เห็นไหม
เห็น
ดูตรงนั้นแหละ กระจก แล้วก็ ตรงนี้อะ ตรงนี้น้องจะไปสีลม ได้ค่ะ ตรงนี้น้องจะไปสีลมเนี่ย สามย่าน เห็นสามย่านปะ
ไหนอ่ะ
อ่านดู สามย่าน เห็นไหม เราอยู่ตรงที่สามย่าน ใช่ แล้วก็ไปสีลมแค่สถานีเดียว ถ้าน้องจะไปพระราม 9
แค่นั้นเองใช่ไหม
ใช่
สีเขียว
เราแค่ซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วง่ายไหม
ง่ายอยู่
คิดว่าได้ไหม คิดว่า
ก็พอได้
โอเค ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวรอบหน้ามาลองใหม่
โอเค
ถ้าน้องจะไปพระราม 9 ห้วยขวาง น้องก็นั่งไปยาวๆ เดี๋ยวเขาจะบอกเอง มาแล้ว
นี่คือมา
น้องจะได้มาสัมผัสกับความรู้สึกจริงๆ แล้ว รถไฟฟ้าดังมากเลยนะที่ประเทศไทยอ่ะ ไป เรามา ไป เฮาก็เข้าไปเลย เฮาก็ได้ เข้าไปเลย คนหลายแฮงเนาะ ยืนแล้วก็จับอันนั้น พ่วงอันนั้น ค่อย ไปจับพ่วงอันนั้นก็ได้ จับอันนั้นเลย
นี่จับนี่ก็ได้
<laughs> จะบอกว่าฉันจะออกก่อน
อะไรกลัวแล้วยังไงอ่ะ <laughs> เขาเหรอ
อือฮึ น้อยแล้วน่าจะนั่งไปลงที่สยามป่ะ งั้นเราก็ลงไปหานั่งรถเมล์ไปเนาะจะได้ถูกกว่า อันนี้เนาะมันเราต้องเดินมันมีบันไดเลื่อนอยู่
ตรงไหน
มาประเทศไทยอ่ะไม่ต้องเหนื่อยน้อย ไม่ต้องเหนื่อย อ้าว
เราไปฝั่งไหนเดี๋ยว
เอาแล้วไหนบันไดเลื่อนอ่ะ
ต้องขึ้นไปข้างบน
เราจะออก เราจะออกนะ ใช่ปะ อันนี้สวนลุมเนาะ
ถ้าออกเราต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
ไปใช่ปะ อ่านดูป้ายว่าเออไหนทางออก
อันนี้คือทางออก
ใช่ อันนี้ก็เป็นทางออก แล้วแต่ว่าเราจะออกฝั่งไหน
อันนี้คือเราต้องเก็บไว้เหรอ
อันนี้เดี๋ยวไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บ ใช่ เดี๋ยวฉันจะให้เธอป่อนก่อนนะ
อ๋อเราปลดแล้วเรามันก็จะอยู่ในตู้ใช่ไหม
แม่นถ้าป่อนแล้วมันก็จะเข้าในตู้เลยเห็นบอกเห็นเขาเฮ็ดบอกเฮ็ดแบบนั้นแหละ ถ้าน้อยบ่ฮู้จักหยังอะน้อยถามเขาได้เลย น้อยป่อน
ตรงนี้
ป่อนใส่เลย
เราใส่นะ
ใช่ ออกเลยแล้ว
นี่ไงบันไดเลื่อน
ใช่ อ๋อ เอามันลงอีกนะน้อย ลงอีกชั้น ใช่เราจะไปหารถเมล์นั่งไปสยามกัน มีสายนั่น อยากถามความรู้สึกว่านั่งรถไฟฟ้าครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย
<laughs> ก็คือแบบ
ยังไงอันนี้เรา
เคยนั่งครั้งแรกไหมหรือว่าเคยนั่งไหมหรือว่าเพิ่งมาเคยมานั่ง
เพิ่งเคยมานั่งเลย ไม่เคยนั่งตั้งแต่มาอยู่ประมาณ2 ปีก็คือไม่เคยนั่งเลย เพิ่งนั่งครั้งแรกก็วันนี้
คิดว่าสะดวกสบายไหม
ยังไงอะ
รู้สึกว่าราคาแพงไหม
ราคาโอเคนะราคาโอเค แล้วก็เดินทางสะดวกด้วยแบบ ง่ายต่อการแบบเดินทาง
ก็ประมาณนี้เนาะแบบสาวลาวเพิ่งแบบ
อันนี้
ฮะ อะไรนะ
เราจะไปตรงไหนนะ
อ๋อไปตรงนู้นนี่นั่งรถเมล์
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ ก็เนาะความรู้สึกสาวลาวได้มานั่งรถไฟฟ้าครั้งแรกก็จะประมาณนี้คือแบบนั่งขี้อายมากๆเลยพี่หนูกระบูเสียจังไดนะจะให้นั่งมาเว้าจริงๆจังหนนะ ก็ประมาณนี้แหละความรู้สึกของสาวลาวมานั่งรถไฟฟ้าครั้งแรกในชีวิตก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วรู้สึกว่าเดินทางสะดวกสบาย ก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะ ก็คือว่าเป็น รถไฟฟ้าที่แบบดังนะน้อย ดังนะ ในประเทศไทยอะเราต้องรอรถเมล์ตรงไหนอะ โทษทีนะ ไปไหนไปไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นั่ง MRT มาต่อ BTS ก็ไม่ยากหรอก ก็เหมือนกันนั่นแหละ ไปซื้อตั๋วเหมือนกัน ถ้าเราจะลงตรงนู้นตรงนู้น น้อยถามเขาก็ได้ สมมุติน้อยจะมาหาฉันใช่ไหม น้อยจะมาหาใช่ไหม ก็ไปถามเขาว่า หนูจะไป เธอถามฉันก่อนว่าจะให้ลงตรงไหน เดี๋ยวฉันจะบอกเองว่า มานั่ง MRT ลงตรงนี้ตรงนี้นะ ถ้าเธอนั่งเรื่อยๆ เดี๋ยวเธอจะก็ชินเอง เดี๋ยวเธอก็ฮู้ทางเอง ว่าเราต้องนั่งตรงไหน เราต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันบอก มันแบบ มันไปเองอะ ง่าย สะดวกสบาย พี่ๆ ทุกคน คลิปนี้นุ่นก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็นั่งเลยน้อย
สาย 15 นี่ใช่ไหมเธอ
ได้ แล้วก็
นี่อีก 2 นาทีก็มาแล้ว
แล้วก็ฝากสนับสนุนพวกเราสองคนโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณนะ น้อย สบายดี แค่พูดคำว่าสบายดีพอ
ใช่ไหม สบายดี
บ๊ายบาย มีเพื่อนขี้อาย